ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ minerva tarot แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบ หัวข้อเกิดมาทำไม คุณเองเกิดมาเพื่อทำภารกิจบางอย่างในชีวิตนะคะ คุณมี ดี เอ็น เอ ที่ฝังอยู่ในเรื่องของการตื่น การพบกับตัวตนภายในที่แท้จริงของคุณ คุณเองอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจ แล้วก็ท้อแท้ใจกับชีวิตในหลายเรื่องหลายราว มันไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ รู้ว่าใครคิดอะไรกับคุณ และภารกิจของคุณก็คือการตื่นขึ้นมาจากโลกแบบสามมิติ เรียนรู้ที่จะรักตัวเองแบบไร้เงื่อนไขและเมตตารักผู้อื่นอย่างไร้เงื่อนไข ส่งต่อความรู้สึกดีๆ ทัศนคติบวกๆ แล้วก็ชีวิตอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ภายในโลก ห้า มิตินะคะ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณคือสิ่งที่คุณเรียนรู้ในการลงมาเกิดบนโลกเพื่อเป็นสิ่งเหล่านั้น และสนับสนุนให้คนรอบข้างมีการตื่นรู้และกลับคืนสู่ความรักอันไร้เงื่อนไข หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ